สังวาลพระพุทธชินราชของใหม่ที่ใส่ประดับองค์พระสมัยหลังมาจากไหน ภาพพระพุทธชินราชวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลก พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองอย่างพระพุทธชินราชแห่งวัดพระศรีรัตนมหาธาตุพิษณุโลกถือเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ได้รับพระบรมราชูปถัมภ์จากพระมหากษัตริย์ไทยสืบมาหลายยุคสมัยดังมีการสมโภชและรับสักการบูชาด้วยเครื่องอมิสบูชาสูงค่าโดยเฉพาะสังวาลเครื่องประดับองค์พระที่ส่งเสริมความวิจิตรงดงามของพระพุทธรูปยิ่งขึ้นไปอีก สังวาลคือสร้อยเครื่องประดับชนิดหนึ่งใช้คล้องเฉวียงบ่านิยมทำเป็นสายสร้อยประดับด้วยอัญมณีหรือเครื่องตกแต่งต่างๆทั้งนี้สังวาลพระพุทธชินราชที่เราเห็นในปัจจุบันมิได้มีมาแต่เดิมเพราะพบหลักฐานการถวายสังวาลเป็นเครื่องสักการะประดับองค์พระพุทธชินราชในยุครัตนโกสินทร์นี้เอง นอกจากนี้สังวาลที่เราเห็นประดับองค์พระยังเป็นเพียงหนึ่งสายจากทั้งหมดสี่สายเนื่องมาจากการถวายสิ่งมีค่าแด่พระพุทธรูปสำคัญถือเป็นการแสดงพระราชศรัทธาเป็นธรรมเนียมตามโบราณราชประเพณีประการหนึ่งซึ่งนับเป็นอามิสบูชาหรือการแสดงความเคารพนับถือเลื่อมใสด้วยการให้สิ่งของ ด้วยเหตุนี้พระมหากษัตริย์จักรีวงศ์ที่เสด็จพระราชดำเนินมาสักการบูชาพระพุทธชินราชเมืองพิษณุโลกจึงถวายเครื่องสักการะและเครื่องประดับองค์พระพุทธชินราชที่มีค่าเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นโบราณมงคลนพรัตนราชวราภรณ์อย่างรวมถึงสังวาลเพื่อเป็นเครื่องหมายแสดงการถวายพระเกียรติยศ ภาพรัชกาลที่เก้าทรงประเคนพัดรัตนาภรณ์และถวายเครื่องราชอิสริยาภรณ์นพรัตนราชวราภรณ์แด่พระพุทธชินราชเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยหนึ่ง สี่สังวาลพระพุทธชินราชสำหรับประวัติความเป็นมาของสังวาลพระพุทธชินราชแต่ละสายคุณเบญจวรรณจันทราชพันธรักษ์ชำนาญการสำนักศิลปากรที่หกสุโขทัยกรมศิลปากรสรุปไว้ดังนี้ สายแรกสร้างรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ประกอบด้วยดอกสังวาลสามสิบสามดวงทำด้วยทองแดงกระไหล่ทองประดับกระจกสายทองเหลืองทำเป็นห่วงคู่สองเส้น สายที่สองสร้างในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปรเมนมหาอานันทมหิดล รัชกาลที่แปด พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ประกอบด้วยดอกสังวาลสามสิบสามดวงทำด้วยทองแดงกระไหล่ทองประดับพลอยสีสลับกันตลอดสายสายทองเหลืองทำเป็นห่วงร้อยต่อกันสามเส้นแต่ปัจจุบันชำรุดเหลือเพียงสามสิบดวง สายที่สามถึงสี่สร้างในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้า พ.ศ.
สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบ ประกอบด้วยดอกสังวาล สามสิบหก ดวง สายหนึ่งวัสดุทำด้วยทองคำประดับพลอยสำหรับใช้ในพระราชพิธีอีกสายทำด้วยทองแดงชุบไมครอนประดับพลอย เป็นสายสำรองสายร้อยสร้อยสังวาลสามเส้น ปัจจุบันพระพุทธชินราชทรงนพรัตน์สังวาล รัชกาลที่ เก้า ทองคำประดับพลอยส่วนสังวาลอีกสามสายจัดแสดงอยู่ณพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระพุทธชินราชจังหวัดพิษณุโลก ภาพ ประกอบเนื้อหา